ระบบน้ำเหลือง พระเอกแห่งการดีท็อกซ์ ภายในร่างกายมนุษย์นั้นมีระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆที่มากมายและซับซ้อนเป็นอย่างมาก คอยทำงานตลอดเวลาแม้กระทั่งเวลาเรานอนหลับพักผ่อนไปแล้ว หนึ่งในระบบการทำงานที่คนส่วนใหญ่แทบจะไม่ทราบว่ามันทำหน้าที่อะไร แต่มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าใครเลย นั่นก็คือระบบน้ำเหลือง ระบบน้ำเหลืองนั้นมีอยู่ทั่วร่างกายเช่นเดียวกับเส้นเลือด ท่อน้ำเหลืองจะเทน้ำเหลืองลำเลียงมาจากส่วนต่างๆของร่างกาย ไหลไปสู่หลอดเลือดดำที่อยู่ใต้กระดูกไหปลาร้า ในขณะนั้นเชื้อโรคก็จะถูกเคลื่อนย้ายไปเพื่อเจอกับเม็ดเลือดขาวที่อาศัยอัดแน่นอยู่ในต่อมน้ำเหลือง ที่เปรียบเสมือนป้อมปราการชั้นดีในการที่จะป้องกันและทำลายเชื้อโรค ท่อน้ำเหลืองไม่มีกล้ามเนื้อจึงต้องอาศัยการบีบตัวของกล้ามเนื้อรอบๆในการรีดน้ำเหลืองกลับ หากว่าเราไม่ดูแลตัวเองให้ดีพอ จะทำให้การไหลเวียนของน้ำเหลืองช้าและไม่ดีเท่าที่ควร นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดพิษค้างในเซลล์ จนทำให้เกิดการสะสมและนำไปสู่สาเหตุต่างๆได้ เช่นปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เป็นสิว หรือถ้าเลวร้ายหน่อยก็อาจจะเป็นจุดกำเนิดของมะเร็งได้เลย แล้วจะมีวิธีกระตุ้นการไหลเวียนของระบบน้ำเหลืองหรือเปล่า จริงๆ แล้วต้องบอกว่าวิธีกระตุ้นนั้นมีหลายวิธี เรามาลองดูกันคร่าวๆว่ามีวิธีอะไรบ้าง การออกกำลังกาย วิธีนี้แทบจะเป็นสิ่งที่พื้นฐานที่สุด เพราะว่ายิ่งเราออกกำลังกายได้เหมาะสมมากเท่าไหร่ ส่วนต่างๆของร่างกายก็จะทำงานได้ดียิ่งขึ้น แต่ก็จะต้องระวังว่าอย่าให้หักโหมเกินไป การดื่มน้ำให้ได้วันละ1ลิตรครึ่งถึง2ลิตร โดยเฉพาะช่วงตื่นนอนใหม่ๆ จะช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตและระบบน้ำเหลืองทำงานได้ดียิ่งขึ้น แต่ก็อย่ากินทีเดียว2ลิตรนะครับ ไม่อย่างนั้นกระเพาะปัสสาวะคุณจะทำงานหนักขึ้นแน่ๆ การนวดน้ำมันอโรมา อาจจะฟังดูแปลกๆสักหน่อย เพราะว่าจะสามารถนวดได้เพียงบริเวณแขนและขา แต่ไม่สามารถนวดกระตุ้นน้ำเหลืองที่ลึกลงไปในส่วนต่างๆของร่างกายได้ เช่นปอดหรือในช่องท้อง แต่นั่นก็ยังดีกว่าการที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย การแช่น้ำอุ่น การนอนแช่ในน้ำอุ่นประมาณ 15 นาที ในอุณหภูมิประมาณ 38-40 องศาเซลเซียส จะทำให้ระบบท่อน้ำเหลืองทำงานได้ดียิ่งขึ้น และยังลดอาการเมื่อยล้าได้อีกด้วย